ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ10ตอนนี้มันมีกระทรวงกี่กระทรวงเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ฮะ20กระทรวงใช่ไหม ใช้แม่แต่ผู้ใหญ่บ้านนะทุกกระทรวงเลย ใครว่าจริงยกมือ ต่อไปไม่ต้องไปทำแม่งหรอก ท่านอย่าไปทำให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเดียวอะ กระทรวงไหนติดต่อขอมาไม่ใช่ ฝ่ายผู้บังคับบัญชาผมกระทรวงมหาดไทยมีอะไรติดต่อในอำเภอ สมัยก่อนเนี่ยนะ กรมปศุสัตว์จะสำรวจวัวควาย จะสำรวจว่าใครอะไรใช้แต่ผู้ใหญ่บ้าน และไม่เห็นกระทรวงอื่นมันมาเพิ่มเงินเดือนให้ผู้ใหญ่บ้านมั้งเลยวะ เงินเดือนก็เท่านั้นแหละ แต่ข้อมูลเราเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านต้องเป็นอับดุลนะ รู้จักอับดุลนะ รู้แม่นทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องใครถามมาตอบได้มา คนพิการหูหนวกกี่คน12คนนะ รู้หมดทุกเรื่องผู้ใหญ่บ้านพอมีข้อมูลพื้นฐานแล้วเนี่ยมันก็จบเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยมาก ไม่ต้องไปเหนื่อยมาก แต่ผมมองว่าที่บอกไม่ต้องไปทำให้นะ ต้องดัดสันดานกระทรวงอื่นบ้างนะ เวลาเขาบอกยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านดีไหมแม่งยกมือสนับสนุนด้วย ท่านก็มักม้าขัวเขาไว้หน่อยอ่ะ พรรคการเมืองไหนที่บอกว่า ยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านเถอะ แม้แต่เป็นลูกพรรคของพรรคการเมืองไหนท่านก็อย่าไปเลือกมันเลยเดี๋ยวมันยุบเรา มึงจะได้รู้ว่ากูมีคุณค่า ผมเห็นว่าไม่ควรยุบนะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ถ้าจะยุบไปยุบให้ เทศบาล อบต.ดีกว่า ยึดที่ทำการเทศบาลอบต.เป็นที่ทำการกำนันดีกว่า เข้ามาก็ซื้อเสียง แล้วก็มาทุจริตติดคุกกันชิบหายไว้ป่วงเลย นะครับ ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะแต่เขาบอกกระจายอำนาจกันก็กระจายไป ผมคิดไม่ค่อยเหมือนใครไงใครจะด่าใครจะชอบ ผมไม่สนใจอะเพราะว่าผมไม่ได้ลงเล่นการเมือง แล้วผมตายท่านก็ไม่ได้มาเผาผมอยู่แล้ว